เอาครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ส่องพระกันก่อนนะครับส่องพระกันต่อนะครับอันนี้ ก็จะให้ดูสมเด็จพิมพ์คะแนนนะครับสมเด็จพิมพ์คะแนนที่ ผมรับเข้ามานะครับ ก็ตอนนี้ ต้องบอกว่าเหลือแค่2องค์นะครับเหลือ2องค์นะครับ องค์ที่เหลือนี่ก็แบ่งไป ด้วยแล้วนะครับแบ่งไปด้วยแล้วนะครับ ขอดูเนื้อนะครับผมจะให้ดูเนื้อพิมพ์คะแนนที่ผมรับเข้านะครับ อันนี้เป็นบางขุนพรหมนะครับ องค์นี้เป็นบางขุนพรหม ครับ ถ้ามีแบบนี้ผมก็รับนะครับ องค์นี้เป็นสายวัดระฆังนะครับองค์นี้เป็นสายวัดระฆัง องค์นี้นี่เห็นรอยนิ้วมือชัดเจนนะครับ ขอไปแกะนะครับ พิมพ์คะแนนผม <laughs> ต้องบอกว่า เข้าไม่แรงนะครับเราเข้าไม่แรง ในการแบ่งก็เลยแบบพันต้นๆนะครับ ไม่ได้แบ่งออกเหมือน รับเข้าเหมือนพิมพ์ใหญ่พิมพ์ ใหญ่ทั่วไปนะครับ อันนี้องค์เล็กสำหรับ สุภาพสตรีแล้วก็ลูกๆหลานๆนะครับ แค่นั้นเองนะครับ โอเค ผมให้ดูเนื้อนะผมให้ดูเนื้อ เอาองค์นี้ก่อนเลยนะครับองค์เล็กๆนี้ก่อนเลยนะครับ มี2องค์นะครับมี2องค์ ขอส่องนะครับส่องเลยนะครับส่องเลยนะครับ โอเค วันนี้แสงค่อนข้างจะชัดเจนนะครับผมถ่ายช่วง4 โมงเย็นนะครับ4 โมง 5 โมงเย็น แสงนี่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะ เหมือนจะไม่ชัดเหมือนจะไม่ชัด แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ นี่ถือว่าชัดเจนนะครับนี่เห็นไหมครับนี่คือเนื้อหา พิมพ์คะแนนนะครับพิมพ์คะแนน เนื้อที่เล่นหานะครับเนื้อที่เล่นหา เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมนี่สังเกตตรงเล็บผมเนี่ยครับ เนี่ย นี่คือ ดูง่ายๆนะครับพระที่เนื้อหาถึงยุคดูง่ายๆเลยนะครับ จะเป็นพิมพ์ใหญ่หรือเป็นองค์เล็กนะครับ ถ้าเนื้อหาลักษณะเดียวกัน ไม่แตกต่างนะครับไม่แตกต่างนะครับ อันนี้มีรอยนิ้วมืออย่างชัดเจนนะครับ อันนี้มีรอยนิ้วมืออย่างชัดเจนนะครับ จริงๆแล้ว คาดว่าอาจจะผมว่าจะใส่ที่ ข้อมือสักหนึ่งองค์นะครับ ว่าจะใส่ข้อมือสักหนึ่งองค์นะครับ กำลังเลือกอยู่ครับ <laughs> อาจจะเป็นองค์นี้ก็เป็นได้นะครับองค์นี้ก็เป็นได้นะครับ นี่เนื้อสมเด็จนะครับนี่เนื้อสมเด็จ โอเคนะครับอันนี้คือพิมพ์คะแนนที่ผมรับเข้านะครับใครมีก็ กิ้งกั้งลงมาได้ครับติดต่อมาได้นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่า ของพี่ท่านไหนนะครับ แล้วก็บางขุนพรหม อันนี้บางขุนพรหม องค์นี้ พิมพ์นี้น่าจะมากับผมหลายองค์แล้วนะครับ6 ถึง 7 องค์แล้วนะครับที่ผมได้นะครับ แต่เหลือ องค์นี้องค์เดียวนะครับ เหลือองค์นี้องค์เดียวนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเนื้อนะครับ จะมีเส้นใต้หน้าตักอยู่เส้นหนึ่งนะครับ อันนี้ที่ผมได้นะ จะมีเส้นใต้หน้าตักอยู่ตรงนี้เส้นหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นสายบางขุนพรหมนะครับนี่ผมได้เรื่อยๆอยู่นะครับ แบบนี้นะครับเนื้อแบบนี้นะครับ คือถ้าเนื้อผ่านนะเราส่องนี่เราจะไม่หลงนะครับ ถ้าเนื้อไม่ผ่านเราส่องเราจะหลงนะครับ นี่เนื้อบางขุนพรหมนะครับ ดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับนี่เห็นไหมครับ ดูง่ายๆนะครับดูง่ายๆนะครับ จะต่างกันนะ เทียบ ผมให้เทียบสาย คนละวัดนะครับ พระสองวัดนะครับ บางขุนพรหมโทนสี ขาวนวลๆนะครับโทนขาวนวลๆวัดระฆังออกเหลือง นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยสายวัดระฆังจะเป็นลักษณะโทนนี้นะครับ ของบางขุนพรหมอมเหลืองก็มีแต่ต้องเป็นพระกุนะครับเป็นพระกุ แต่ถ้าไม่กุ อาจจะเป็นแบบลักษณะ ของผิวที่มีไขขึ้นอาจจะเป็นโดนเหงื่อ นะครับโดนเหงื่อถ้าองค์นี้โดนเหงื่ออาจจะเปลี่ยนนะครับอาจจะเปลี่ยนฟู ดูง่าย <laughs> เขาบอกว่า ยิ่งส่องยิ่งหลงนะครับพระสมเด็จเนี่ยยิ่งส่องยิ่งหลง นะบางคนบอก กล้องแค่ 10x เองนะ <laughs> กล้องแค่ 10x เนี่ยดูไม่ได้หรอก ดูไม่ได้หรอกจะดูหาอะไรกล้อง 10x ครับ <laughs> ต่อให้มีกล้องเป็นล้าน x นะถ้าดูพระไม่เป็นนะไม่มีประโยชน์นะครับไม่มีประโยชน์ เอาจริงๆนะครับ คือบางคนเนาะเกิดมานี่ เริ่มชอบพระ เราต้องบอกว่าหลายๆคนเริ่มชอบพระก็เริ่มจากกล้อง 10x คนสมัยก่อนเริ่มชอบพระก็น่าจะเริ่มจาก 10x นะ เวลาเราไปสนามพระ ถือกล้องพันกว่า x ไป แผงพระเลยหรือเปล่า เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าพี่ หรือว่า ทุกวันนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วไปแผงพระนี่ถือ 1000x ไปส่องเลยหรือเปล่าครับ ผมเริ่มอยากจะรู้แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่า ใครถือ 1000x ไปส่องแผงพระ <laughs> ขำๆอย่าซีเรียสขำๆนะครับ มือสั่นนะครับ นี่แค่นี้ครับแค่นี้ไม่ต้องอะไรเยอะนะครับนี่พิมพ์คะแนนที่ผมรับเข้านะครับ มีก็กิ้งกังกิ้งกังนะครับส่งมาได้ครับส่งมาได้รับเข้าอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่บางขุนพรหมนะดูง่ายๆนะครับ โอเค ให้ดูอีกองค์นึงนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกองค์นึงองค์นี้นะครับรอใส่ตลับนะครับก่อนจะเข้านะครับ รอใส่ตลับ รับมานะผมน่าจะลืมใส่ตลับนะไม่ได้ ถ่ายรูปให้ ลงให้ดูเลยนะครับ ไปค้นกระเป๋าเอาของเอ้า พระองค์นี้จำได้ว่ามาหลายวันแล้วนะครับ จำได้ว่าผมเช่ามาหลายวันแล้วนะพระองค์นี้ แต่ว่าผมดันว่าเอ้า หลุดมืออาจจะเป็นหลุดมือไปนะครับ อันนี้เข้ามาหลายวันแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ตลับเดี๋ยวขอใส่ตลับก่อนนะครับ นี่จำไม่ได้ว่าเช่ามาจากพี่ท่านไหนด้วยนะครับอันนี้คล้ายๆกับอันนี้คือการแตกของรากผักชีนะครับ อันนี้คือพระเนื้อหาถึงยุคที่ผมรับเข้าอยู่เรื่อยๆนะครับ ผมให้ดูนะครับ มือสั่นนะครับสั่นมือสั่นมือสั่น นี่เนื้อหาก็ออกเหมือนคล้ายๆกับถ้าจำได้ก็จะเหมือน EP พระขึ้นคอผมนะครับ เนื้อหาคล้ายๆกับองค์ปกโพนะครับนี่คือเนื้อหาคล้ายๆองค์ปกโพนะ ถ้า ใครอยากจะเห็นองค์ปกโพที่ผมใช้อยู่ก็ EP 276 EP 276นะครับ ไม่ได้แบ่งนะครับ <laughs> นี่ เนื้อหาเดียวกันนะครับ นี่คือเนื้อหาเดียวกัน นะครับ ชัดๆหน่อยโอ้ยเนาะ นี่รับเข้าดันแบบรับเข้ามาหลายวันแล้วนะ คือ รับเข้ามาหลายวันจนหลงอ่ะ <laughs> เช่าพระแล้วก็เอาใส่ในกระเป๋าไว้ ในกระเป๋าสะพายนะครับพอมารื้อ ของออกเอ้า พระองค์นี้ตาย ลืมส่งให้พี่ๆดูเลย <laughs> ประมาณนี้นะครับโอ้ใส่ตลับใส่ตลับนะครับถ่ายรูปใส่ตลับ แล้วก็เก็บไว้นะครับเก็บไว้ <laughs> โอเคโอเคครับ นะครับลองดูนะครับลองดู องค์นี้ รอส่งนะครับองค์นี้รอส่ง องค์นี้ไปเชียงใหม่นะครับ องค์นี้ไปเชียงใหม่ นะ โอเค แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปแกะผ้าก่อนนะครับขอไปแกะผ้าก่อน